คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนเปลี่ยนข้อความทั้งเอกสารในครั้งเดียวกันว่ามันจะมีวิธีการทำยังไงเดี๋ยวตามผมมารับชมกันเลยดีกว่านะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับกด Ctrl F เข้าไปในเครื่องของเพื่อนๆเลยนะครับอย่างของผมเนี่ยผมต้องการที่จะเปลี่ยนคำว่าประสิทธิภาพนะครับเป็นประสิทธิผลพอเพื่อนๆกด Ctrl F เนี่ยมันจะขึ้นการนำทางขึ้นมาให้ ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถพิมพ์คำที่เพื่อนๆจะต้องการแทนที่ได้เลยนะครับอย่างของผมเนี่ยผมจะเปลี่ยนคำว่าประสิทธิภาพเป็นประสิทธิผมใช่ไหมครับ ช่องนี้ผมก็จะพิมพ์คำว่าประสิทธิภาพครับ ประสิทธิภาพเพื่อค้นหาก่อนนะครับเห็นไหมครับว่ามันก็จะมีคำว่าประสิทธิภาพขึ้นมาเต็มเลยนะครับ ช่องตรงนี้เห็นไหมฮะ นี่ครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับเพื่อนๆจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆมากดตรงนี้ครับ ตรงลูกศรเล็กๆตรงนี้เห็นไหมครับมันจะมีส่วนลูกศรเล็กๆอยู่คลิกซ้ายลงไปเลยจากนั้นให้เพื่อนๆกด คำว่าแทนที่ตรงนี้นะครับ แทนที่ไปนะครับเห็นไหมครับว่ามันจะขึ้นหน้าต่างนี้มาให้นะครับเพื่อนๆมันจะมีคำว่าค้นหาแทนที่แล้วก็ไปที่ นะครับให้เพื่อนๆคลิกตรงที่แทนที่ตรงนี้นะครับ ช่องแรก อันนี้คือจะเป็นสิ่งที่เราต้องการที่จะค้นหาก่อนอย่างของผมเนี่ยผมจะเปลี่ยนคำว่าประสิทธิภาพทั้งหมดเลยให้แทนที่ด้วยคำว่าประสิทธิผลนั่นเองนะครับผมก็จะเปลี่ยน ตรงนี้นะครับใส่คำว่าประสิทธิผลจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะฮะกดตรงนี้ครับ แทนที่ทั้งหมดนะฮะกดเข้าไปปั๊บ นี่เห็นไหมครับมันก็จะเด้งหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาให้เสร็จหมดแล้วเราได้ทำการแทนที่ทั้งหมด41ครั้ง จากนั้นก็กดตกลง นะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะมันก็จะกลายเป็นคำว่าประสิทธิผลทั้งหมดทั้งเอกสารเราเลยเดี๋ยวผมจะ search คำว่าประสิทธิภาพดูนะครับไม่มีแล้วนะครับ ประสิทธิผล เห็นไหมครับว่ามันก็จะขึ้นคำว่าประสิทธิผลขึ้นมาให้เราทั้งหมดเลยวิธีการนี้นะครับจะเหมาะสมกับเวลางานวิจัยหรือว่าเอกสารของเรามีหลายๆหน้าแบบนี้ครับแล้วก็ มีคำบางคำที่เพื่อนๆต้องการที่จะเปลี่ยนทั้งเอกสารไปเลยนะครับวิธีการนี้ก็จะเหมาะสมนะครับจะช่วยลดระยะเวลาในการทำงานของเราลงได้นะครับไม่ใช่ว่าเราต้องมานั่งแก้ทีละคำทีละคำแบบนี้ไม่ไหวนะครับบางครั้งเอกสารเรามีเป็น 6-70 หน้า 7-80 หน้าไปบางครั้งเนี่ยเป็น100-200 หน้าแบบนี้ ไม่ไหวนะครับถ้าใช้วิธีแทนที่แบบนี้ครับมันจะใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาทีก็สามารถเปลี่ยนคำที่เราต้องการได้อย่างรวดเร็วนะครับก็หวังว่านะฮะเพื่อนๆจะนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับงานเพื่อนๆกันนะครับก็ถ้าเพื่อนๆมีคำถามเกี่ยวกับ Microsoft Word อะไรพวกนี้ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันใต้ description ตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีความรู้เนี่ยเดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมไปละครับ